ผมจะปิดช่องแล้วนะทุกคน ผมเหนื่อยอะ ผมท้อ เวลาออกนอกสถานที่อ่ะ มันทำช่องมันเหนื่อยมากนะเว้ย ที่ผมต้องเจออะแล้ว
เน็ตช้าใช่ปะเวลาไม่อยู่บ้านอะไม่ยากมาใช้ซิมทรูดิ เปิดซิมทรูหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทวันนี้ได้เน็ตฉ่ำๆสามสิบ วัน สามสิบจิกะไบต์แล้วยังโทรฟรีทุกค่ายครั้งละไม่เกิน สิบห้า นาที และจึ้งใจที่สุดเลยคือได้รับคูปองเซเว่นอีเลฟเว่นสองต่อ เฮ้ย งั้นไปเซเว่นอีเลฟเว่นก่อนนะ เฮ้ย ยังไม่จบฟังก่อน ต่อที่ หนึ่ง เปิดใช้งานปั๊บ รับฟรีทันทีคูปองเซเว่นสามสิบ บาท ต่อแรกก็คุ้มแล้วนะ ไปได้ยังอยากใช้แล้วอ่ะ เฮ้ย ใจเย็นๆดิยังไม่หมด ต่อที่ สอง ร่วมสนุกผ่าน เอส เอ็ม เอส เปิดกล่องของขวัญรับคูปองเซเว่นเพิ่ม สูงสุด สองพัน บาท สเต็ปที่ หนึ่ง แค่ซื้อซิม ทรูเซเว่น ที่เซเว่นนะ ลงทะเบียนที่เคาน์เตอร์ให้เรียบร้อย สเต็ปที่ สอง เราเนี่ยก็จะได้ เอส เอ็ม เอส มา ทีเนี้ยก็กดลิงก์ไปเลย สเต็ปที่ สาม เสร็จแล้วก็ทำตามขั้นตอนง่ายๆ หน้ากิจกรรมนะ เปิดกล่องเลย แค่เนี้ยก็ได้คูปองเซเว่นสามสิบ บาทแล้ว แล้วก็อีกอันจะได้ไม่เหมือนกันนะ แล้วคูปองก็จะเด้งไปอยู่ในแอป True ไอ ดี จ้า ง่าย คุ้มห้อง สุดๆเลยอะและเมื่อใช้งานครบ สามสิบ วัน เติมเงิน สองร้อย เพื่อต่อโปรอัตโนมัติ และได้รับคูปองฟรี สอง ต่อ ในทุกครั้งที่ต่อโปรจ้า ได้ยาวไปเลย สิบสอง เดือน เลิศนะ เลิศ ไปจัดซิมทรูมาใช้กัน เฮ้ย ไม่ต้องปิดช่องแล้วอะดิ ออกนอกบ้านเน็ตก็ฉ่ำเลยทีนี้ ถูกต้อง และใครอยากรู้ข้อมูลดีๆ หรือว่าโปรโมชั่นของ True ก่อนใคร กดติดตามที่ช่อง True ห้า จี ได้เลยครับ แกด้วยเบิร์ด เร็ว กดเลย